อ้าวสวัสดีครับมาวันนี้เราพามาชมก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงนะครับ สาขาเก้า มหาชัยนะครับอ้าวเดี๋ยววันนี้เรามาพบเจ้าของแฟรนไชส์นิดนึงชื่อพี่อะไรครับพี่
อ่าสวัสดีครับเขี้ยวราชสีห์ครับ
พี่อะไรครับ พี่เขี้ยวราชสีห์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราติวแบบสั้นๆ เดี๋ยวดูฝีมือพี่เขี้ยวนิดนึงพี่ผมขอเส้นเล็กยี่สิบห้าบาทสักชามได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
อ่ามาดูลีลาเลยครับนะครับ อันนั้นก็คือปรุงน้ำนะครับ ปรุงน้ำ นะอ่าอันนี้แบบผมเพิ่งผมเพิ่งสอนไปแค่ อ่าเพิ่งสอนพี่เพิ่งสอนพี่เข้าไปแค่ แค่สองชามเองชามหรือสองชามเดี๋ยวมาดูฝีมือกัน นะฮะนี่โอ้โหพี่เขี้ยวราชสีห์เรา นะฮะน้ำปลาอย่าลืมนะพี่
ไม่ลืมครับ
ไม่ลืมนะครับโอเคครับพี่ใช้ได้เลยนะฮะเอาละเสร็จแล้วปุ๊บ ว่าจากนั้นก็ตักน้ำนะครับพี่นี่ตักน้ำ น้ำเราจะไม่เยอะมากนะครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมครับพี่น้ำแบบพอคลุกคลิกพอคลุกคลิก นะ โอเคครับพี่ เขย่านิดนึงนะให้มันแบบนัวๆเสร็จแล้วเราก็จะ ทำการ ลวกผัก อ่าลวกผัก อันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของพี่เขานะครับก็อาจจะขลุกขลักไปบ้างแต่รับรองออกมาฝีมือน่ากินแน่นอนนะฮะเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนะฮะ นะครับโอเค นะครับอ่า เราอย่าให้ลูกชิ้นเข้าไปในตะกร้อนะครับพี่เอาละพอได้แล้วเราก็หยิบเส้นเลยนะครับพี่ แต่คว้าเส้นมานิดนึงนั่นแหละ อีกสักหน่อยพี่อีกหน่อยหนึ่งยี่สิบห้าบาท อ่ะนิดนึงโอเค อ่ะเราก็เขย่า ให้แบบว่าเส้น อ่า มันเข้าไปอยู่ในตะกร้อเดี๋ยวเอาออกอีกรอบนึงนะ นะครับเอาออกรอบนึงนะเราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้พี่โอเค อ่ะ ปึ๊บปึ๊บลองวางแบบสวยๆอ่านะครับเสร็จแล้วเราก็เอาลูกชิ้น นะครับ ให้กี่ลูกครับพี่ยี่สิบห้าบาท
ให้สามลูกครับ
ให้สามลูกเลยครับโอ้โห ใจดีเลยขนาดนั้นนะครับอ้าวหยิบหมูใส่พี่ นะครับ โอ้ นะ เอาแบบว่าขายจริงนะครับพี่ประมาณนี้นะฮะ นี่หน้าตาเสิร์ฟหน่อยครับพี่ก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงนะครับสาขามหาชัยนะครับและเดี๋ยวพบกับสาขาต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ